เพิ่มความสะดวกให้กับชีวิตประจำวันของคุณด้วยมอเตอร์ประตูอัตโนมัติ เปิดปิดง่ายแค่คลิกเดียว ไม่ต้องเสียเวลาลงจากรถครับ ประตูเลื่อนเองอย่างปลอดภัยแล้วก็อย่างรวดเร็วนะครับ วันนี้มาแนะนำเลยนะครับ ประตู มอเตอร์ประตูอัตโนมัติครับที่จะยกระดับความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตของคุณครับ คุณสมบัติเด่นของเรานะครับ ก็มาพร้อมกับพลังงานเต็มพิกัดด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ รองรับน้ำหนักประตูได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน กิโลกรัม แล้วก็เปิดปิดประตูอย่างรวดเร็วด้วยความด้วยความเร็ว สิบสอง เมตรต่อนาทีครับ ใช้งานง่ายผ่านรีโมทความถี่ สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ หรือจะควบคุมผ่านมือถือก็ทำได้สำหรับรุ่นที่รองรับนะครับ เลือกให้เหมาะกับคุณนะครับ มีทั้งแบบ แบบมาพร้อมพร้อมราง แล้วก็แบบไม่มีรางนะครับ ความยาวราง สี่ เมตร เหมาะสำหรับประตูบานใหญ่ ถ้าต้องการเพิ่มรางก็สั่งเพิ่มได้เลยนะครับ เซ็นเซอร์กันหนีบแล้วก็รีโมทเพิ่มก็มีขายแยกนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือติดตั้งง่ายประหยัดเวลาและก็ปลอดภัยสูงสุด ไม่ต้องลงจากรถก็เปิดประตูได้ทันที สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลได้ ศึกษาในรายละเอียดได้นะครับ ในลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้นะครับ ปลอดภัยมั่นใจใช้งานได้ยาวนาน เลือก คลิกชมรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ครับ